โอเคสบายดีมื้อนี้เอาพวกมาหอกกับสองตะวีคือเก่าเนาะมื้อนี้เฮาสิไปเอาเครื่องไปให้เครื่องนักบ่สิเป็นน้ำแน่บ่าจะขึ้นสปอนเซอร์ว่าจะเป็นทั้ง M100 อยด์่เอาไปให้ทั้งเอ่องร้อนบ้านเนาะทั้งปกสอปกรเพิ่นน่ะยามทางออกทางเข้าเนาะปั๊บไอ้เจ้าขับรถดีกว่าเกียมไปเกียมไป สองคันรถมาอนีใสย่ยฟ้าปากย่างข้างในอ่าตอนนี้กำลังเดินทางไปหากหอดองเฮียนเนาะกหอดองเฮียนเมื่อวานบรรยากาศแถวบ้านนี้เพลิงเฮานี่อยู่เฮือนอยู่บ้านอยู่ช่องเนาะไม่ได้ออกไปหล่อทางใดได้หนิอกษาคนระเบียบทางกา,ารดึงเปินวางไว้ทางนาย,ยกและพลติมาเนาะ บกไอ้อาได้ประวาน,นะครื่งลักครื่องลักที่เราเห็นบอกที่รถก็ต,ต้อตงใช้ผ่าปอกแบบนี้เรื่องโราณมาได้บุรีเน่มัน,นเป็นน้ำใจเล็กน,น่อยจากาทางสลยาบสมั้กอไปไปนอนี่ต้องรอนรสิน่อะไไจากน้ำเนาะ ัดองหนึ่งเอากชนแล้วกรชนแล้วโอเคใสาพัดปากหามใส่ข้าง ทางนี้ได้เนาะเอ็มลอยเนาะเอา้ากันกินโอ้ยนี่ชคดีมากที่บุดว่ะไปหัวหน้าเพื่อนมาตรงนี้หัวหน้าอันี่เห้อี่ส่เลยนี่โอเคนะอนนอเคนาะตอนน,อนะตอนนี้เ้ามาหอดอจุดยามทางออกทางเขาเนาะทางนี่มากเลยมันเล่นระดับห้องมาหอดนี่อันนี้คือนนดานต้นไม้ใหญ่บักกะ กินข้าวยูจุดนั่นก็มีแล้ววะเขาเพินออกเออออกยังพันออกเขยังอยู่ลยอยู่มีมีเขาไปกินปล่อยปลาอยู่หน้ากระบะีเลยเขาเปลี่ยนเด้อเปลี่ยนเด้อกว่าื่อไหรดูเปลี่ยนดูอนายบัวอะไรเปลาแต่บัวหมอบ้านแล้วเนี่ยมอบหมอบหมอบหน้าที่อี่จ่ง อันนี้ส้มน่ะผู้มาบริจาคน้ำเนะาะไอ้ทางประกอบโปกสอบโซ่เพื่นเนาะเละจุดเผารถย้ำรถออกรถเข่ากวดสถานทีทกวดเสือยย้อพญาติไปเบื้องหนาแล้วเนี่ยให้เราเล่นเราเนาะตอนนี้ทางหมู่บ,บ้านยอพ,ยพกำลังมาเออตรงวอฮัทจึงมนันจะทำ เอเออโอเคนี่มีน่ามีเยีเลยเนาะมาประกอบชวนในการโควิด19ไปพบบ้านเออบ้านยอฮัเอาพบ้านเออันนี้เป็นทางในบ้านเนี่เนาะออ้าในบ้านพ่มาจะจุดที่จุดเดียวพ่อบ๋อชุดเดียวเลยก็มอบเลยละออมอบจุดเดียวดีและเลยเนาะ นี่นะเดี๋ยวมาเียนี่นะเด้อนี่นะเอดีเนี้ยดีเนีเอาไทยห้ได้าเนาะทานอได้เด้อเอาไทยนี้ดทอไมาเอาไทยเจียบมางลยน้ำดื่มีนอะไไทานในบ้านทานบ้านย่อไเนาะมมอบนดนึงแดงมอบออ ai là <laughs> <laughs> okay, phụ bố nó xuân đèn lò, giờ đi Ok, bây mình vừa là, mít chút đi Chút nằm Bởi vậy bay đọc dần việc lại rồi này nào thì sẽ xếp lại mấy tháng chút nó. ai đó đây bạn đưa Kiềm kháng, kiềm kháng เรื <c oughs> ่บ่เราแล้วเรื่อบ่ออยู่พุทธชงบูญรับแสนบุญหาที่บุญดังบ่อดังเือชื่อเชียงเป็นหรือว่าผู้ใดเห็นคลิปนี้ผู้ใดอยากเอาเครื่องมาซอยว่าสิเป็นหน้าว่าสิเป็นเครื่องดื่มเนาะว่าสิเป็นเงินบ่หรือว่าสิหน่อยสิไรกายะแต่ว่าเป็นน้ำใจเนาะเพราะว่าเพิ่งกะนั่งยามบ้านเนาะทางออกทางเข่าเพิ่นกะบริไปทางใดเพราะว่ายาม อาญาณโควิดสิบเก้าอขาองเรานี่แหละมันสิมาแพร่อยู่ในบ้านในเมืองนี่ดิเพิ่นกระตองยามเป็นนาทีทิทธิของเพิ่นเนาะเคิดตามกฎระเบียบของเพิ่นวางไว้ที่พี่น้องเด้อผู้ดใด้ไกลไปไกลมาอยากประกอบส่วนยังกะเ่าจะได้กอ่อซื้อต่ออิเทอรเน็ตกันแล้วกันเนาะจะบริจาคยังกะไม่ให้ทั้งทันในบ้านเพนิ่นเนาะพี่ละทางจุดออกน้องผือว่าไงิเดี๋ยว<ป><ป>ทั้งทันในบ้านเพิ่นนี่ ดวุดผู้ดมาพุนกัดจดข้านี่มือเศร้าพุนอ่านซื้ออ่านเสียงได้นี่น้ำดื่มสองแพ็กเอ็มลอยแพ็กหนกาแฟซบหนึ่นเบงยูทูบแหลเอ็มลอยแพ็กหนึ่งมันแพ็ก1ี้อ่ได้อยู่บ่กาแฟหนงถุงหซบ หนึ่งมศพหนึ่งศเอ้าวชขวงาคือผู้ใดได้ยุบวันนี้สิฝากให้ทั้งในบ้านพิ่นบอกเนาะเพราะว่าผู้ใดกายไปไกลมาอย่าลืมใส่ผ้าอัดปาก ใส่ผ้าปากใส่เจลล้างมือคักแน่เนาะก่อนออกก่อนเข้าบ้านเพราะว่าโลกนี่เหมืนโลกอันตรายที่สุดเนาะโลกติดต่อทั้งปอดเขาอาสีนตนบ่ไไรเรียทั้งทานในบ้านขอบใจในบ้านเด้ออ้าขอบใจลาที่นี่น้ำใจมาช่วยเหลือนำดื่มเนาะให้น้องเขาหิ้วน้ำเนาะนำดื่มไปนำดื่มไปเอิบลอยเนาะเมนขอบใจหลายๆผไปกันมาอยากเอามาประกอบส่วนกับมาได้เนาะที่บ้านเมื่งวานี่เนาะ เห็นใจผู้เป็นนางยามเนาะแมนเห็นใจผู้เป็นนางยามเพิ่นบ่ได้ไปเวียกะไรมันนางยามนี่แหละทั้งเว่นทั้งคืนทั้งเว่นทั้งคืนโมงออกโมงเข้าเอาโอเคเด้อพ no like. ่อบ okay, okay. ้านเด้อโอเคโอเคเอามื Pent ้อหน้าสิมาประกอบส่วนใหม่ถึงว่าซุ้มนะครับโอเคหลังจากเขาขโมงอกงามให้ทั้งรันบ้านเขาก็จีด้ากับกันมันบาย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 